ของบอสนะครับ
กระเช้า
ครับผมให้นายได้กินแบบเครื่องแบบชูกำลังอะไรจะได้
ได้มึงคือน้องกูมึงจำไว้ ใจแลกใจ
ครับ
บริษัทนี้แม่ง
ครับค้ำจุนผมว่า
มึงคือน้องกู คือน้องกู มีอะไรให้กูช่วยเหลือมึงทุกเรื่องบริษัทนี้แม่งใจแลกใจเว้ย
ไอ้ช่วยเดี๋ยวว่าทีหลังผมถามนายนิดเดียวไม่ถามเยอะ นายหายไปไหนมาที่ดูไบครับ
กูจะไล่มึงออกคนแรก มึงเล่นกันที่นี่มึงก็ฮากันไปแต่พอกูกลับถึงที่บ้านกูเศร้า
ผมก็เต้นกันเยวเยวเยว เงินก็ได้เท่ากันผมก็เต้นกันเยวเยวเยวสองคนตั้งแต่หัวโชว์นายก็ออกผมก็เปิดตัวนายนายออกมาแป๊บเดียวนายแค่โดดีดง มันโดดีดงปุ๊บอ้าวไอสัตว์สิงโตหายไปไหนละ
สิงโตไล่เหรอ
สิงโตนำนวด